สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีเพิ่มภาษาใน Gmail นะครับสำหรับใช้งาน Google Assistant ร่วมกับ TV Android นะครับ อันดับแรกนะครับเข้ามาที่ Chrome นะครับ กดเข้าไปนะครับ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ เข้าไปที่ Account ตัวเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ เลือกที่จัดการบัญชีนะครับ พอขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เลื่อนเลือกที่ข้อมูลและการปรับเปลี่ยนนะครับ หลังจากเด้งมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ เลื่อนมาที่ภาษานะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดเพิ่มภาษาอื่นนะครับ ให้เลือกภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากเลือกภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ให้เลือกไปที่สำเนียงนะครับให้เราเลือก Kingdom นะครับ กดเลือกนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แต่ท่านใดนะครับ อยากใช้ภาษาอื่นให้กดเพิ่มภาษาอื่นได้นะครับ เช่นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มภาษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับมาหน้าหลักของ Google นะครับ เพื่อทดสอบการใช้งาน Google Assistant นะครับ ว่าเรียบร้อยหรือยังนะครับ ถ้าขึ้นลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าการใช้งาน Google Assistant เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จในการเพิ่มภาษานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม